ตูน บอดี้สแลม ควง ก้อย รัชวิน ประกาศข่าวดีผ่าน Facebook เผยคลอดลูกชายแล้ว ตั้งชื่อว่าน้องทะเล ดราม่ากอล์ฟ พิชญะ หลังเจ้าตัวโพสต์คลิป รีวิวรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่ ทำไมซื้อรถกระป๋อง ไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ ขับ เอ็ม จี เป็นขี้ปากคนอื่น ด้านกอล์ฟ พิชญะถึงกับเดือด โต้กลับแสบ ไม่สนใจครับไม่อาย หาเงินเองไม่ได้หนักหัวใคร และเงินผมเน้นไปลงบ้าน ขี้ปากไม่สน สนปากติดขี้มากกว่า แม่หนุ่มขี้เล่น ชวนเล่นขี้ซะแล้ว พี่กอล์ฟ ยิว ฉัตรมงคล ลงภาพขอเจนนี่รัชนกแต่งงานกลางทะเล หลังทั้งคู่เพิ่งประกาศข่าวดีว่าเจนนี่ตั้งท้องไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ เผยฤกษ์แต่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ แฟนคลับหนังดิสนีย์เตรียมดีใจหลัง Mena Massoud นักแสดงชาวแคนาดา ผู้รับบท Aladdin เผยผ่านสื่อต่างประเทศว่าหนังภาคต่อของ Aladdin กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการสร้าง ในขณะที่เจ้าตัวก็หวังที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้ พร้อมกับนักแสดงชุดเดิมอีกครั้ง จอร์จ คลูนีย์และแบรด พิตต์ สองนักแสดงที่เคยมีผลงานร่วมกันอย่าง Ocean Eleven และ Burn After Reading กำลังจะกลับมาพบกันอีกครั้งในหนังแนวเขย่าขวัญจากฝีมือการกำกับของจอห์น วัตต์ ผู้กำกับ Spider-Man เวอร์ชันล่าสุด หนังยังไม่มีรายละเอียดออกมามากนัก ทราบเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องราวการแย่งชิงความเป็นใหญ่ของคนสองคน Facebook และ ไอ จี ล่มพร้อมกันเมื่อกลางดึกคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ทำเอาชาวเน็ตติดโซเชียลออกอาการเซ็งไปตามๆกัน ซึ่งในคืนนั้นมีคนเครียดจนนอนไม่หลับอยู่หนึ่งอัตรา คนคนนั้นมีชื่อว่า มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก ที่สูญเงินไปกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ จบข่าว